สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการปูพระเครื่องนะครับช่องปูพระเครื่องวันนี้เอามาให้ชมกันอีกแล้วนะครับไม่ให้ต้องเสียเวลารอนานกับเรือโยงเรือลากโยงเรือโบ๊ทสินค้าในฤดูน้ำหลากปี68นะครับจัดมาอีกชุดหนึ่งต้อนรับวันอาทิตย์วันหยุดสุดสัปดาห์ครับดูเรือกันไปเพลินๆท่านผู้ชมครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับท่านผู้ชมสมาชิกใหม่ๆด้วยนะครับเข้ามารับชมก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดเลิฟกดไลค์กดชอบกดใช่กดเป็นกำลังใจให้กันนะครับชุดนี้ครับผมท่านผู้ชมที่กำลังจะขึ้นมาแล้วนำฝ่าออกไปนะครับเข้าสู่น้ำวนเบื้องหน้าวังน้ำวนเซอร์กิตครับเห็นอยู่ตรงนี้มี4ลำลำใหญ่อยู่ตรงลำที่2นะท่านผู้ชมนะแล้วก็อีก2ลำเนี่ยน่าจะเป็นเรือกระตุกทางซ้ายนะครับลำเล็กอยู่ขวาสุดวันนี้จะเป็นยังไงนะครับกับสนามพีระเซอร์กิตไม่ใช่ครับกับสนามวังน้ำวนเซอร์กิตครับมาแล้วครับท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่ที่เห็นอยู่จับพวงกันขึ้นมาเรียบร้อยนะครับเบื้องหน้าเข้ามาแล้วนะท่านผู้ชมครับลำไหนเป็นลำไหนนะครับลองดูซิจำกันได้บ้างไหมนะครับปีนี้นะครับอาจจะยังไม่ได้เอ่ยชื่อลำไหนเป็นลำไหนนะครับแต่เข้าโค้งมาแล้วครับท่านผู้ชมตีฝ่าวังน้ำวนมาแล้วครับเดี๋ยวตัดเข้าไปตรงนี้หน่อยนึงทางขวาสุดครับลำจิ๋วเดียวโยกเลยนะท่านผู้ชมนะมีน้ำวนขึ้นมาเป็นลูกกลมๆตรงนั้นด้วยนะครับตรงกอสวะแล้วขวาสุดกำลังจะผ่านไปแล้วนะครับลำเดียวเลยท่านผู้ชมโดดเดี่ยวผู้น่ารักแล้วลำเดียวแล้วครับตอนนี้อยู่ขวาสุดเลยท่านผู้ชมครับอีก3ลำอยู่ตรงด้านซ้ายนะกระตุกผมกระตุกหลุดเฟรมไปนะครับมีอีกลำหนึ่งนะเนี่ยเป็นเรือกระตุกด้วยนะครับแล้วก็โหทะยานฟ้ามาแล้วดูครับท่านผู้ชมครับทะยานน้ำมาแล้วครับลำกลางมาช่วยแล้วนะครับลำใหญ่มากนะครับเดี๋ยวมีเสียงยังไงโอ้โหเดี๋ยวผมตัดเสียงให้นะครับแล้วก็กระตุกทางซ้าย2ลำครับควันท่วมมาเลยครับ2ลำทางซ้ายครับดึงเจ้าหัวเรือโป๊ะให้ขึ้นมาให้สุดก่อนนะท่านผู้ชมนะแล้วก็เห็นตรงนั้นเป็นกระเตงข้างขึ้นมาด้วยนะครับ จังหวะนี้นี่คือแผนการนำเข้ามานะครับกับเรือโยงทั้ง4ลำโอ้ลำขวาสุดลำจิ๋วนี่แต่โดดเด่นมากนะครับเอียงทีซ้ายขวาแล้วดึงกระชากสุดแรงเลยนะ วิ่งติดชิดตลิ่งฝั่งขวามา2ลำแล้วก็ตกตรงนี้มี2ลำนะเป็นเรือกระตุกควันท่วมๆเลยเครื่องยนต์ขนาดแรงม้าน่าจะใกล้เคียงกันนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ลำของเรือใกล้เคียงกันครับเห็นมาตรงนี้นะครับเรือโป๊ะขึ้นมาได้แล้วนะท่านผู้ชมโอ้เร่งมาสุดแล้วนะครับเร่งกันสุดแล้วตรงนี้นะครับให้หัวเรือของเรือโป๊ะมันขึ้นมาแล้ว2ลำกระตุกฝั่งซ้ายนะครับทำให้มันเบนเข้ามาในฝั่งแม่น้ำป่าสักครับ กระตุกฝั่งซ้ายนะครับที่เราเห็นใกล้ชิดกับผมมากสุดก็คือสมนพ99นะเรือในตำนานแล้วก็ยังโอ้โหติดกับลำนี้อยู่นะครับลำจิ๋วเดียวนะครับจิ๋วเดียวเล็กที่สุดนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมสังเกตเชือกเอานะครับลำไหนมีเชือก2เส้นเป็นเจ้าของพวงนั้นนะครับตรงนี้ครับท่านผู้ชมขึ้นมาได้แล้วนะครับเรือโยงหน้าทั้ง4ลำเข้าสู่แม่น้ำป่าสักเต็มที่แล้วแล้วก็เรือโป๊ะที่มาบรรทุกของหนักมาครับรอบนี้บรรทุกของหนักมานี่ท่านผู้ชมเห็นจิ๋วๆนะครับใส่เสื้อชูชีพกันสีส้มก็เป็นพี่สลังเรือนะครับพี่ที่ประจำอยู่บนเรือโป๊ะเชือกของเรือโป๊ะแต่ละอันตึงเปี้ยเลยนะท่านผู้ชมนะตึงเปี้ยเลยนะครับจังหวะที่เลี้ยวมาเนี่ยเขาต้องผ่อนบ้างหรือว่าต้องคลายออกรัดให้แน่นนะครับก็เป็นหน้าที่ของพี่สลังเรือแล้วก็เห็นตรงท้ายเมื่อสักครู่แวบๆนะเห็นตรงท้ายแวบๆขึ้นมาแล้วนะครับประคองกันเข้ามาได้แล้วนี่คือการเข้านะครับในแต่ละครั้งไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชมลักษณะของน้ำก็ไม่เหมือนกันนะครับกระแสน้ำไม่เหมือนกันฝั่งขวามือเราตรงนี้นะครับยังไงครับมีอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวจะตัดเข้าสู่โค้งซ้ายนะครับโค้ง9ห้องนะเห็นทางขวาสุดนะครับสมนพ99นะครับดึงไว้นะครับแล้วเดี๋ยวหลุดตรงนี้น่า จะปล่อยออกนะครับทีมงานของสมนพกับพี่ทรัพย์โสพลเบอร์19นะครับคอยช่วยตรงนี้นะครับคอยนำฝ่าขึ้นมาให้ตรงนี้แล้วก็จะปล่อยออกนะครับหรือไม่ถ้าตรงช่วงวังนางคำมีกระแสน้ำที่รุนแรงนะครับ พี่ๆที่เป็นเรือกระเตงก็จะติดตามขึ้นไปด้วยนะครับไปช่วยกันตรงวังนางคำอีกนะเดี๋ยวผมจะติดตามไปถ่ายทอดเรื่องราวนะครับ ที่ตรงจุดวังนางคำนะครับของปีนี้เอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับที่เลี้ยวกันอยู่ตรงนี้เลี้ยวซ้ายนี่นะครับเป็น9ห้องนะครับโค้ง9ห้องเดี๋ยวผมจะไปถ่ายทำอีกช่วงหนึ่งนะครับให้มันต่อจากจุดนี้นะครับท่านจะเห็นมันจะเป็นการต่อเนื่องกันนะครับระหว่าง วังน้ำวนเซอร์กิตของเรานะครับแล้วก็มาถึงตรงนี้โค้ง9ห้องนะครับแล้วก็ไปถึงที่วังนางคำเดี๋ยวคอยติดตามรับชมไปด้วยกันนะครับในฤดูนี้นะฤดูน้ำหลากปี 68 นะครับเดี๋ยวผมติดตามแล้วค่อยๆถ่ายทอดเรื่องราวมาให้ได้รับชมกันในทุกๆตอนนะครับตรงนี้ที่เห็นอยู่นะครับที่จอดอยู่นี่ซับโสพลเบอร์ 19 นะครับเป็นกระเตงข้างขึ้นมา ประจำหน้าที่อยู่ตรงจุดนี้นะครับคอยช่วยให้ฝ่าวังน้ำวนขึ้นมาแล้วก็จะไปที่วังนางคำด้วยนะครับถ้ากระแสน้ำแรงกว่านี้นะครับเวลาไปเข้าโค้งกันที่ตรงวังนางคำโค้งตัวเอสนะครับเดี๋ยวผมไปถ่ายทอดให้ผู้ชมได้รับชมกัน ลำนี้ก็ถอนออกมาอีกหนึ่งลำครับที่เป็นโยงหน้าขึ้นไปเมื่อสักครู่นะครับสมานพ99นะครับถอนออกมาแล้วนะครับตอนแรกอยู่เป็นเรือกระตุกทางฝั่งขวามือนะครับใกล้ชิดกับผมที่มาถ่ายทำในวันนี้นะครับวันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวของพี่ๆเรือโยงชุดนี้นะครับที่ทำการฝ่าวังน้ำวนในปี 2568 กับสนามวังน้ำวนเซอร์กิตนะครับของเรา บันทึกไว้นะครับเป็นอีกหนึ่งครั้งอีกหนึ่งปีนะครับปีละครั้งเน้นย้ำเสมอนะปีละครั้งนะครับบันทึกเอาไว้นะครับเอาไว้ดูกันในปีต่อๆไปนะครับแล้วก็เอาไว้ศึกษานะเวลาที่จะมีกัปตันรุ่นใหม่ๆนะครับเข้ามาเปิดดูได้นะครับว่าเลี้ยวมายังไงอะไรอย่างนี้นะครับตรงนี้มันต้องใช้ทักษะนะครับแล้วก็ใช้ประสบการณ์ของพี่ๆที่เป็นกัปตันพี่ๆอินเนียพี่ๆสลังเรือทุกท่านเลยนะช่วยกันนะครับเอ๊ะยังไงครับพี่ท่านผู้ชมครับเอ๊ะยังไงครับนี่ทีมงานของสมนพ99ยังอยู่นะครับแล้วก็พี่ทรัพย์โสพลตามขึ้นไปนะครับ เอ๊ะตามขึ้นไปมี2กรณีนะครับผมจะมีเรือที่เรือออกลงมานะครับก็จะให้ พี่ๆเขาขึ้นไปช่วยแบบนี้นะครับหรือ จะขึ้นไปเป็นกระเตงข้างนะครับเพื่อจะช่วยฝ่าวังนางคำอีกจุดหนึ่งนะครับก็เป็นโค้งตัวเอสอีกจุดหนึ่งซึ่งผมกะว่าเดี๋ยวจะ ในปีนี้จะขึ้นไปถ่ายให้ดูนะว่าจะเป็นเช่นไรนะครับเดี๋ยวตรงนี้ขึ้นมานะครับเดี๋ยวคลิปนี้ยังไม่จบนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะอยู่คอยนะครับว่าพี่ทรัพย์โสพลเบอร์19ขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะมีเรือออกลงมาหรือเปล่านะครับถ้ามีผมจะถ่ายให้ในวิดีโอชุดนี้เลยนะครับรับชมกันไปชุดนี้เลยตรงวังนางคำก็น่ากลัวนะท่านผู้ชมนะ เมื่อปี2ปีที่แล้วนะครับก็เกิดเหตุตรงนั้นนะครับหลายครั้งอยู่นะเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูนะว่าเวลาฤดูน้ำหลากมาเนี่ยใช้เรือขึ้นไปตรงนั้นน่ะทั้งหมดยังไงนะครับแล้วมีกระเตงช่วยกันยังไงอะไรยังไงนะครับติดตามแล้วกันรับชมไปพร้อมกันกับผมปูพระเครื่องครับ นี่แน่มาแล้วนะครับผมท่านผู้ชมเมื่อสักครู่นะครับที่ตัดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ พี่ทรัพย์โสพลเบอร์19ไปไหนนะครับมาแล้วครับนี่ครับมาแล้วนี่ พี่ทรัพย์โสพลเบอร์19นะครับพอดีจะมีเรือออกชุดหนึ่งนะครับก็เลยเอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะเสียงเครื่องมาแล้วเดี๋ยวไปชมเสียงเครื่องแล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับกับวังนางคำบ้างนะครับ EP นี้สำหรับผมปูพระเครื่องสวัสดีครับ